ดักชูและใหม่ล้มเลิกความคิดที่ว่าจะต้องทำอาหารหลายๆอย่างบลูมา Krillin และ สิบแปด วิดีโอคอลกับ สิบเจ็ด ซึ่งเธอให้ยืมเรือสำราญเพื่อท่องเที่ยวรอบโลก ขณะที่ทุกคนหยอกล้อกับบูล่าเบจิต้ายิ้มอย่างพึงพอใจจนกระทั่งเห็นปังบินไปรอบๆเธอบินตรงเข้ามาหาเขาทำให้เบจิต้าหัวปูดเพราะหลบเธอ โกคูหัวเราะกระตุ้นให้เบจิต้าท้าสู้กับโกคู โกคูพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งคู่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูและเริ่มต่อสู้กัน ซึ่งทำให้ภรรยาของทั้งสองคนหัวเสีย อย่างไรก็ตามคนอื่นๆต่างก็เฝ้ามองด้วยรอยยิ้ม ฟรีเซอร์กลับไปหากองทัพที่เหลืออยู่ในอวกาศ ในขณะที่โกคูและเบจิต้าต่อสู้กันเองในดินแดนรกร้างบนโลก ทั้งสองใช้ร่างซุปเปอร์ไซย่าบลูเนื่องจากปรากฏว่าโกคูไม่สามารถเปิดใช้งานร่างสัญชาตญาณสุดยอดสมบูรณ์แบบได้ตามต้องการ ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในสภาวะที่สมบุกสมบันของการแข่งขันเท่านั้น